ยังไม่ได้ทานกาแฟเช้า ตอนเช้าก็มาทานด้วยกันด้วยค่ะเด้อ <coughs> กาแฟดำนะคะ ไม่ใส่อะไร กาแฟอย่างเดียวค่ะ กาแฟอย่างเดียว ร้อนๆค่ะ ร้อนๆ คุณยายบ้านเราตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสามแล้วใช่ไหม อืม ของเราอาหารเช้าเนาะของเขาจะเป็นอาหารเย็นแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ คุณ คุณยายทิพย์และ และคุณ คุณมาร์ค ใช่ไหม หิวแล้วหิวแล้วค่ะ อืม คุณยาย คุณยายหิวอะไร <coughs> คุณยายพูดให้หมด คุณเก๋หัวเราะมา คุณยายหิวอะไรคะคุณยายขาเพราะว่าตอนนี้อ่ะมันเพิ่งจะประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง หิวข้าวหรือก็จะไม่ใช่ หิวอันนั้นก็คือจิตเว้นแท้ <laughs> กินเป็นตาแซ่บอาจารย์ว่า <laughs> ไม่รู้เป็นไรอ่ะชอบแซวคุณยายอ่ะ <laughs> คุณพี่มีผิวหน้าตาดีมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆอุ้ยมาชมเจ้าบ้านเจ้าบ้านเหลิง เจ้าบ้านเหลิงนะคะเจ้าบ้านเหลิง <laughs> ปกติ ปกติมีแต่มีมีแต่คนว่าเจ้าบ้านอันอัน ผู้ให้ บ่ร้องเพลงบ่จ้ามันร้องจ้าร้อง <coughs> เพราะว่าอืมส่วนมากก็เอาบ้านนี้แหละจ้าขึ้นร้องเพลงอันแม่พ่วงจ้าที่นี่ว่าอืมบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปจักเทื่อแหมแม่พ่วงก็เลยเอาบ้านนี้ขึ้น ขึ้นไอ้กินข้าวตอนเช้าอันเพื่อสิได้มีกดไฮไลต์ใครว่าผู้ร้ายว่าซั่นว่าหือก็มีอยู่หั่นล่ะค่ะคุณยายขา คนบ่ลืมบอก ลืมบอกคุณยายไปว่าคนที่เขาบอกว่าเราผู้ร้ายน่ะ เขาตาบอด คุณยายเขาตาบอด เขาแนมบ่เห็นเรา เขาเลยว่าเราผู้ร้าย เว้าบ่ทันได้เบิดคุณยาย เขาตาบอด <laughs> ลุ้นกันไหมลุ้นกันไหม ใครว่าหมดไม่หมด ลุ้นไหมลุ้นไหม อืม อุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะนะอุ้ยป้าวันป้าวันเห็นไหมเมื่อเมื่อกี้เขาชมว่า ผิว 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 อะไรนะ ผิวพรรณหรือผิวหน้านะ บอกเคล็ดลับนะบอกเคล็ดลับ มีคนยองแล้วเห็นบอถ้าผู้ใดอยากงามจังซี่น่ะ อันก้งก้งคืออัน คือมาดามสูทุกมือเด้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 อ ป้าวัน กับลูกแผนหัวเเราะอย่างมาก หัวเราะบอกคนตา พูดยังไม่หมดใช่ไหม คนตาบอดเขาทัก อืมอันนี้ก็อร่อยนะคุณยาย ไม่เชื่อไปไปลองกินดูได้เลยคุณยาย อืม อ่าบอสพอ เลิฟสิบหกขอบขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจียววันเจียววัน มามามากินข้าวเช้า